สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเดินเกมของอ้อยใน map ใหม่กันนะรวมถึงการออกของรัดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดหลายคนชอบบอกว่าทำไมอ้อยผมเนี่ยเล่นแรงจังทำไมผมเล่นไม่แรงเหมือนพี่เลยเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับผมว่าสาเหตุที่คนอื่นเล่นอ้อยไม่แรงเพราะอะไรนะ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T GameR นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นอ้อย หรือว่าแนวทางการเดินเกมของอ้อยนะครับผมใน patch ใหม่กันนะต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับเกมนี้นะครับผมเล่นเกมแรกนะครับใน map ใหม่นะจริงๆเกมนี้มันเป็นวันแรกที่ re-rank นะครับแต่ผมเพิ่งเอามาทำให้ทุกคนดูนะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @MeloTopUp นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม อย่างแรกนะครับก็เป็นการอัพ skill เนาะโดยส่วนมากแล้วผมเนี่ยจะอัพ skill 1นำนะครับคือหลายๆคนชอบมาถามผมว่าอ้อยเนี่ยควรอัพ skill 1หรือว่า skill 2นำนะครับสำหรับผมเนี่ยผมอัพ skill 1นำนะรู้สึกว่าถ้าเราอัพ skill 2นำเนี่ยผมรู้สึก damage มันขาดนะครับแต่ Aoi เม็ดส้มบางคนเขาก็อัพ skill 2นำนะผมก็เลยลองไปอัพ skill 2นำนะ ผม damage ขาดนะครับผมเลยกลับมาอัพ skill 1นำนะก็รู้สึกว่าเล่นได้เยอะกว่าเดิมนะครับแต่สำหรับใครที่ต้องการความพลิ้วก็สามารถอัพ skill 2นำได้นะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเอา buff นะครับผมสำหรับ buff เนี่ยเราควรเอา buff ไหนก่อนนะครับโดยส่วนมากแล้วผมแนะนำว่าเราควรเอา buff ตัวสุดท้ายในเลนที่เราสามารถไป gank หรือว่าไป kill เลนนั้นได้นะอย่างเช่นเวลาผมไปจบแดงเนี่ยผมก็มีโอกาสฆ่าฟอร์เรนได้นะครับเกมนี้เราก็เลยเลือกที่จะ จบเลนล่างแล้วก็เอา buff แดงเป็น buff สุดท้ายนะครับเกมนี้ซึ่งถ้าผมไปจบเลนโจ๊กเกอร์เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ละว่าโจ๊กเกอร์หรือว่าสจวตเนี่ยมันมี skill 2นะครับโอกาสที่เราจะไปฆ่าสจวตเนี่ยก็คือยากนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเอา buff แดงเป็น buff สุดท้ายแล้วก็มาทำเลนฟอร์เรนกันแล้วตอนนี้เราก็จบเลนล่างแล้วนะครับผมจะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะแล้วก็รอหาจังหวะเข้านะครับนี่เห็นไหมเรากระโดดเข้าแล้วตอนนี้ฟอร์เรน flicker แล้วนะแล้วก็หาเล่นอีกรอบนึงนะครับผม ช็อตนี้เราก็ได้ kill ฟอร์เรนไปนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ จะให้ดีกว่านี้ถ้าเพื่อนเราไม่ตายนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับป่า patch นี้นะผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยจะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับก็คือฟาร์มจบ buff ตัวแรกแล้วก็แท็กกลางแล้วก็ไปเอา buff ตัวที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันก่อนนะครับจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามไล่ mage เราอยู่นะครับแล้วเราก็โหนมานะเราก็ตีไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี skill หนีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอ skill แล้วก็ตีไปได้นะครับแล้วจะเห็นว่าสจวตมาเราก็จะเล่นสจวตต่อนะแต่โดนแปะ ulti นะครับแล้วก็โดนแก๊กดึงก็เรียบร้อยเลยนะตอนแรกเนี่ยเราเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยไล่ทีมเราไปไกลนะครับผมก็เลยคิดว่าสจวตเนี่ยน่าจะ ulti ละเราก็เลยเข้าแบบสุดตัวเนาะ แล้วก็โดนแก๊กดึงก็ ulti ไม่ทันนะครับก็ทำให้ตายไปแล้ว fight นี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฆ่าทีมเราได้หมดเลยนะตรงเลนบนนะครับพอเราเกิดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเราก็วนเอา buff ก่อนนะเราอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับ พยายามวนเอา buff ให้ครบก่อนนะครับแล้วก็ไปเล่นเนาะถ้าเรามัวแต่ไปเล่นแล้วก็ไม่เอา buff เนี่ย การเงินหรือว่าถ้าเราไป fight พลาดเนี่ยเราก็จะจนนะครับตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามังกรไปละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนทุกคลิปเลยถ้าเราเป็นป่านะครับเราพยายามให้ได้1 object นะครับผมก็จะมาเอา dark ก่อนนะแล้วเห็นว่าเพื่อนเราเล่นกับฟอร์เรนอยู่นะครับเราก็เลยปล่อย dark แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนก่อนนะจังหวะนี้ จังหวะนี้ก็รอเข้านะครับแล้วก็ ulti นะครับแต่จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาเด้งเลือดเนาะช็อตนี้แล้วก็ ไม่ได้ kill แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราก็ได้ kill เนาะ เราจะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามจะเอา dark ต่อนะครับเพื่อนเราไปไล่เพนอยู่เนาะ แล้วจังหวะนี้ยุ้ยมาเติมนะครับพอเราไม่มีเลือดแล้วนะครับเราก็เหมือนเดิมกลับมาฟาร์มก่อนนะครับสำหรับอ้อยนะครับผม patch นี้ถ้าเรามองเรื่องความยากง่ายในการเล่นเนี่ยผมมองว่าอ้อย patch ใหม่จะเล่นง่ายกว่า patch เก่านะครับด้วยความที่มันมีหินเยอะเนาะมันก็เลยทำให้อ้อยเนี่ยพลิ้วขึ้นแล้วก็มีจังหวะไล่ kill หรือว่าจังหวะหนีแบบโหดขึ้นนะครับ แล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเรา fight กันเสร็จเราดูตรง minimap แล้วเราเห็นเนาะเราก็เลยตามมาฆ่านะครับ ช็อตนี้เราก็ได้ kill หนึ่งนะแล้วจังหวะนี้ฟอร์เรนลำเนาะ เหมือนเขาจะลำพลาดนะครับเขาจะไปเก็บดอกข้างหลังนะทำให้เรารอดไปนะครับแล้วจังหวะนี้แก๊ก flick แล้วก็หลบเนาะ เดี๋ยวพูดถึง patch ใหม่ของอ้อยก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยหินมันใหญ่ขึ้นหรือว่ามีเยอะขึ้นเนี่ยอ้อยมันก็จะมีความพลิ้วมากขึ้นนะครับแต่ patch ใหม่ ผมรู้สึกว่าอ้อยเนี่ยมันต้องหาจังหวะโหนนะครับเพราะว่าหินมันเยอะขึ้นแล้วก็มีหินหลายที่นะครับบางจังหวะเนี่ยเราจะโหนระยะไกลแต่หินมันใหญ่นะครับผมมันก็ทำให้เป็นระยะใกล้ก็คือเชือกมันจะสั้นนะครับมันก็เลยเป็นระยะใกล้นั่นเองนะก็มีแค่ตรงนี้นะครับที่รู้สึกว่าแตกต่างกันนะครับโดยหลักๆแล้วรู้สึกว่าอ้อยโหดขึ้นเนาะเท่าที่แบบผมไปกด 80-90 ดาวมารู้สึกว่าอัตราชนะของอ้อยเนี่ยในแรงสูงๆนะสำหรับทีมที่เล่นอ้อยเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันก่อนนะเพื่อนเราเล่นอยู่นะครับ แต่จังหวะนี้เราไม่มี ulti นะครับเราก็จะไม่เสี่ยงเนาะเราก็มาเคลียร์ wave กลางไปเลยนะครับผมช็อตนี้ถ้าเรามี ulti เนี่ยเราก็จะเล่นกับเพื่อนอยู่นะแต่ เวลาใครมาดูอ้อยผมจะรู้ว่าถ้าผมไม่มี ulti เนี่ยโอกาสที่ผมจะเข้าจังหวะ fight นัวๆเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่า อ้อยเนี่ยถ้าไม่มี ulti ตัวมันจะออกยากนะครับ แล้วจังหวะนี้เราไปเวท buff ฟ้าเขาเนาะแล้วก็จังหวะนี้เลนล่างจะเป็นฟอร์เรนนะครับตอนแรกเนี่ยเราจะโหนเชือกเอาฟอร์เรนนะแต่เราเห็นว่าแก๊กเนี่ยมาพอดีนะครับเราก็เลยเลือกที่จะปล่อยแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อนะ จังหวะนี้ก็แก๊กก็มาป่วนดึง buff เราเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางเนี่ยเราพยายามดู minimap นะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพนเนี่ยโดน trap นะครับเราก็เลยเลือกที่จะเข้าเพนนะแล้วก็แก๊กมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับแล้วก็ได้ kill แก๊กไปอีก kill หนึ่งนะครับช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ จะเห็นว่าตอนนี้ buff เราเนี่ยเกิดแล้วนะครับผมเราก็จะกลับมา buff เนาะแล้วเจอฟอร์เรนนะครับจะเห็นว่า ulti ผมเนี่ยเหลือประมาณ14วินะเราก็เลยไม่ได้เล่นนะครับจังหวะนี้เนาะพอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ passive เราก็คือเมื่อเราเป็น stack ส้มแล้วเราตีเนี่ย ulti เราก็ลด cooldown เนาะพอ ulti เรา cooldown เสร็จเนี่ยเราก็มาเล่นกับฟอร์เรนนะครับจังหวะนี้ก็กระโดดพลาดนะครับโดนหินเนาะหินมันใหญ่นะครับ แล้วจังหวะนี้ก็เล่นฟอร์เรนนะครับแล้วเดาจังหวะฟอร์เรน ulti แล้วก็ ulti นะครับช็อตนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนไปนะ จะเห็นว่าหินเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับโอกาสที่เราจะโดดถึงหรือว่าโดดข้ามหินเนี่ยน้อยนะครับ คือต้องมีแหละหลายๆคนนะครับ patch นี้นะใครที่แบบ flick ติดหิน skill ติดหินนะครับหรือว่าเอาหน้าไปถูหินนะ ก็คือ น่าจะมีหลายคนนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเราฆ่าฟอร์เรนได้นะแล้วก็มาทำ wave ล่างต่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับเวลาเราเล่นตำแหน่งไหนนะเราควรดู minimap บ่อยๆนะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยดู minimap อยู่ตลอดนะครับถ้าใครแบบเข้ามาดูในคลิปผมนะคือทุกคลิปเนี่ยผมจะดู minimap แล้วก็จะเห็นว่าติ๊กไปติ๊กมาหรือว่ากดไปกดมานะครับสำหรับใครที่มาดูใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชินนะครับแต่ถ้าใครที่แบบดูทั้ง stream สดหรือว่าดูทั้งคลิปผมนานๆเนี่ยก็จะเริ่มชินแล้วนะ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมกดโซโล่มาเนาะแต่ทุกคนจะเห็นเป็นรูปไมค์นะเกมนี้เราเจอคนเปิดไมค์นะครับแล้วก็เปิดไมค์คุยกันด้วยนะมันทำให้เกมเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับการเปิดไมค์แล้วจังหวะนี้อารัมจับนะครับแล้วก็มาเล่นเนาะแล้วก็พยายามเอา mage ต่อนะแต่ mage เนี่ย ulti ออกนะครับ ตอนนี้ใน minimap เนี่ยฟอร์เรนโผล่เลนล่างนะเรามี skill ulti แล้วก็ของเรานำนะครับแล้วก็จะมาเล่นกับฟอร์เรนต่อเลยนะครับ เกี่ยวเชือกแล้วก็ตีไปนะครับแล้วก็เดาจังหวะฟอร์เรน ulti แล้วก็ ulti ไปนะครับผมช็อตนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนอีกตัวหนึ่งนะ คือเวลาสู้กับฟอร์เรนเนี่ยครับผมเราพยายาม skill 2ขัด ulti หรือว่า ulti หลบ ulti ของฟอร์เรนนะครับ การที่เราจะ ulti หลบ ulti ฟอร์เรนเนี่ยอาจจะต้องเดาใจฟอร์เรนนะว่าฟอร์เรนเนี่ยจะ ulti ตอนไหนนะครับ แล้วพอเราฆ่าฟอร์เรนได้นะครับจะเห็นว่า wave creep ล่างเนี่ยสูงแล้วนะผมก็จะเลือกมาฟาร์มต่อนะครับ ระหว่างฟาร์มก็หาจังหวะนะครับหาจังหวะไปดัก kill นะแต่จะเห็นว่าเพนเนี่ยอยู่ใกล้นะครับผมเราก็เลยพยายามมาดันเลนกลางต่อนะพอเรามาดันเลนกลางเสร็จเราเจอแก๊กเดินมานะครับแล้วช็อตนี้แก๊กก็ตายไปเนาะคือช็อตนี้แก๊กเขาเดินประมาทนะครับเขาคิดว่าเขาไม่ตายเนาะ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีโจ๊กนะครับเราก็จะมาโจ๊กต่อนะครับ ช็อตนี้ก็ได้โจ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับก็ถือว่าคุ้มมากเนาะสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมอ้อยผมแรงจังเลยนะครับผมอย่างแรกก็คือ rune เนาะอย่างที่2ก็คือเรื่องการเงินนะครับผมจะเห็นว่าการเงินผมเนี่ยนำเยอะนะมันเลยแรงนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยตีกลางนะครับแล้วก็เลยมาเล่นกับฟอร์เรนต่อนะครับ ulti ไปนะแล้วก็ดึงเชือกกระตุกมันแล้วก็ตีช็อตนี้ก็ได้ฟอร์เรนไปอีก1 kill นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องความแรงของอ้อยเนาะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเลเวลนะครับผมอย่างที่2ก็จะเป็นการเงินเนาะแล้วก็อย่างที่3เนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง buff หรือว่า ของ item นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับอ้อยเนาะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเล่นแล้วไม่ได้แรงเท่าผมนะครับอันนี้เราต้องไปดูที่การเงินอ้าวแล้วจังหวะนี้ตรงเลนล่างบวกกันอยู่นะครับ แล้วก็หาจังหวะกระโดดเชือกไปนะครับผมแล้ว punish แล้วก็เอาตัวหน้าก่อนนะแล้วก็พยายามไล่ mage นะครับ แล้ว mage flicker นะแล้วก็จะมาเอาแก๊กนะครับแล้วก็ mage เนี่ยเหมือนจะตอดเรานะครับแล้วก็โหนเชือกไปนะครับผมแล้วช็อตนี้ก็ได้ mage ไปอีก kill หนึ่งเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอีกแล้วนะครับผม จะเห็นว่า kill เราเนี่ย 12-1 นะครับผมเรื่องความแรงเนี่ยมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับผมสำหรับอ้อยเนาะ คือเวลาเราเล่นป่าเนี่ยเราต้องพยายามหาเงินเก่งๆนะครับผมแล้วก็เลเวลนำหน่อยนะมันถึงจะแรงเนาะถ้าของนำเลเวลนำเนี่ยมันแรงแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะก็คือเกมนำเนี่ยทำอะไรก็ได้นะก็ง่ายๆเลยนะครับและวิธีการที่จะทำให้เงินนำนะครับก็คือเราเดินเกมแล้วก็ได้ kill ถ้าเราไม่ได้ kill เนี่ยเราต้องฟาร์มเยอะหน่อยนะครับเช่นไป tag creep เพื่อน tag creep เลนนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ย การเอา object ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น buff หรือว่า มังกรหรือว่า Dark Slayer นะ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราเล่นกันอยู่นะครับเราเห็นว่าเพื่อนเราเดินดูดนะเราก็พยายามจะโฟกัส carry ก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้กระโดดสับ carry ตายไปนะครับต่อไปเราก็มาเพนต่อนะช็อตนี้ก็ตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็เหลือแก๊กตัวเดียวนะครับแล้วจังหวะนี้เราก็ได้ kill แก๊กไปอีก1 kill นะครับแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่า mage อยู่ตรงกลางนะเราก็โหนเชือกไปเลยแล้วก็เอา mage ได้อีก1ตัวนะครับ จังหวะนี้เราได้ triple kill แล้วฟอร์เรนเหลือเลือดนิดเดียวนะครับแล้วก็พยายามจะเล่นต่อ punish แล้วก็ ulti ช็อตนี้ก็ได้ kill ฟอร์เรนไปนะครับก็ถือว่าเป็น quad kill เลยนะก็ถือว่าทำได้ดีมากในจังหวะนี้นะชมตัวเองก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะพยายามแทงให้นะแต่เราบอกว่าไม่ต้องนะครับเราก็จะเดินออกเองนะแล้วช็อตนี้ผมเชือกว่าวนะครับเราก็เลยเสียเลือดไปเยอะเนาะ ตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดหมดแล้วนะครับผมพอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเกิดเนี่ยเราก็ควรถอยเนาะเพราะมันจบไม่ได้นะครับแล้วก็จะกลับมาฟาร์มต่อนะแล้วจะเห็นว่าผมปล่อย Dark Slayer ตรงเลนกลางนะจริงๆ Dark Slayer เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจปล่อยนะครับคือมันหมดเวลาเนาะจริงๆถ้าเราไม่ได้ปล่อยตรงเลนกลางเนี่ยผมมองว่าเราปล่อยตรงเลนล่างเนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องการทำ wave ด้วยนะครับจะเห็นว่าเพนเนี่ยพยายามจะมา kill เราเนาะเราไม่มีเลือดแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เวลาเราไม่มีเลือดเนี่ยสำหรับตัวที่ดูดเลือดนะ เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับอย่างพวกซินิเทียหรือว่าจะเป็นนาคอสหรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับผมที่มี skill ดูดเลือดเนาะการที่เราไม่กลับบ้านเนี่ยมันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปรีเลือดนะแต่ถ้าเราไม่กลับบ้านเนี่ยเราต้องชัวร์ว่าเราจะไม่ตายหรือว่าจะไม่โดน gank นะครับ จังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเหมือนจะเล่นกันนะเราก็จะหาจังหวะรอซ้อนนะครับแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกที่จะไม่เล่นนะก็ทำถูกแล้วนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาทำ wave ต่อแล้วก็ค่อยๆดันแล้วก็เอาป้อมไปทีละนิดนะ เนี่ยเหมือนอารัมเนี่ยพยายามจะเล่นนะครับเราก็เลยกระโดดลองเล่นดูนะครับแต่ฝั่งตรงข้าม ulti ออกนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยโดนดูดนะครับเราก็อยากเล่นเนาะเราก็หาจังหวะอยู่นะครับแล้วก็โหนเชือกไปแล้วก็ตีนะครับผมแล้วก็ ulti ออกมานะครับจะเห็นว่าเราก็ตายไปนะครับผมช็อตนี้ก็เป็นช็อตโยนของผมนะครับจริงๆเนี่ย มันขึ้นยากนะครับผมมองว่าถ้าเราไปเอามังกรเนี่ยจะคุ้มกว่าเนาะแล้วระหว่างที่เราตายเนี่ยเพื่อนเราก็ไปโดนดึงนะทำให้เพื่อนเราตายต่อนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดันตรงกลางมาสูงเนาะพอเราเกิดแล้วจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามถอยนะครับเราก็จะพยายามเอา mage ก่อนนะครับแต่ไม่ถึงเนาะแล้วก็เลยต้องตามเพื่อนไปก่อนนะครับดูอารัมให้ดีอารัม flick จับนะครับแล้วก็เล่นแล้วก็ ulti ออกก่อนนะ ช็อตนี้ก็จะเห็นว่าเพนตายนะครับแต่เราไม่มี skill ละต่อให้ฝั่งตรงข้ามตายตัวหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมว่า skill เราหมดไปแล้วนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาทำ wave นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยเบี่ยงตัวมาทางขวาเลยนะเพราะว่าอย่างแรกเลยเราไม่มี ulti นะครับแล้วก็เพื่อนเราไม่มีเลือด แล้วเพื่อนเราก็ตายไปหมดนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาทำขวาเพื่อ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับบ้านมานะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่กลับเนี่ยเราก็อาจจะจบบ้านได้นะครับเมื่อฟอร์เรนกลับมาแล้วจะเห็นว่าเพื่อนเราไล่อยู่นะครับแล้วเราอยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็จะพยายามมาเอา carry ก่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้เราก็ได้ kill carry แล้วก็เหลือแค่ตัวเดียว skill 2ก็โดดแล้วก็ตีไปนะครับผมช็อตนี้ก็ได้มาอีก2 kill ก็ถือว่า คุ้มมากนะครับ ระหว่างที่เรายังไม่มีอะไรทำนะครับแล้วก็มาทำ wave เลนบนก่อนเนาะตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เกิด fight อะไรนะครับผมต่างคนก็ต่างตายนะระหว่างที่เราไม่มีอะไรจะคุยเนี่ยเรามาคุยเรื่อง item กันก่อนนะครับสำหรับ item อ้อยที่ผมจะออกนะครับก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นดาบฟาร์มชิ้นเล็กนะครับพอเราได้ดาบฟาร์มชิ้นเล็กเสร็จแล้วเราก็จะออกรองเท้าลด cooldown เนาะพอเราได้รองเท้าลด cooldown เสร็จเราก็จะออกดาบฟาร์มชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็นอกนั้นเราก็ออกของตามปกตินะครับพอเราได้ถึงโอมิอาร์มเสร็จเราก็จะเปลี่ยนรองเท้า cooldown เป็นรองเท้า CC นะพอเราเปลี่ยนเป็นรองเท้า CC เสร็จแล้วก็ออกของปกติเลยนะครับผมก็จะเป็นดาบแดงแล้วก็ก่อเกิดเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงทำ wave อยู่นะครับฝั่งตรงข้ามก็เลือกที่จะไม่ fight นะฝั่งเราก็หาจังหวะ fight อยู่นะครับระหว่างนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยไม่ค่อยสูงนะผมก็เลยจะมาทำอีก wave หนึ่งนะครับแล้วตอนนี้เราก็เจอฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงเลนล่างเยอะนะเราก็เลยต้องออกมาก่อนนะครับตรง wave บนเนี่ยเราไม่ได้ไปนะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่บนถึง4คนเลยนะครับ ระหว่างนี้ buff ฟ้าเกิดแล้วก็จะกลับมา buff ฟ้าก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็ดู minimap ไปด้วยนะครับผมว่าเพื่อนเราเล่นไหมนะ ระหว่างนี้จะเห็นว่าตรงเลนกลางเนี่ยเหมือนเพื่อนจะเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรีบไปเลยนะ จังหวะนี้เราก็โหนแล้วก็ล้วงตัวหน้าก่อนนะครับแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เพนมานะครับเรามีตายเกิดนะเราก็จะเล่นต่อนะครับ แล้วสับเคียวเนาะพอเราสับเคียวเราเห็นฝั่งตรงข้ามอยู่2ตัวนะครับเราก็เลยต้องออกมาก่อน จังหวะนี้ก็เอลสูเอาให้นะครับ ช็อตนี้เอลสูก็น่าจะได้ mega kill เนาะ ก็คือคุ้มไหมนะครับ ระหว่างนี้ก็น่าจะจบแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับผมใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะส่วนใครที่อยากให้ผมสอนแนวทางการเดินเกมตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรสวัสดีครับ